สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนทำแซนด์วิชโบราณกันนะคะ สูตรนี้นะคะทำกินก็อร่อย ทำขายก็รวยนะคะ น้ำสลัดอร่อยมากนะคะ แล้วก็บอกที่มาของของวัตถุดิบทุกอย่างด้วยนะคะ โดยเฉพาะหมูหยองพระเอกของเรานะคะ เดี๋ยวไปทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็เตรียมอันนี้นะคะ ก็จะเป็นไข่แดงนะคะ ไข่แดง2ฟองนะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ใส่ลงไป คนให้เข้ากันนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ แรกๆมันจะเป็นก้อนแบบนี้นะ คนไปเรื่อยๆก็จะเริ่มละลายดี ก็จะน้ำตาลทรายเริ่มละลายก็จะเหลวนะคะ ไม่ต้องตีให้น้ำตาลละลายจนหมดนะคะ แค่พอให้มันเข้ากันแล้วก็สีออกขึ้นนิดนึงนะ แค่นี้ก็พอนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่นี่ค่ะ มายองเนสนะคะ ปูใช้ของสุขุมนะ มายองเนสนะคะ ตามด้วยนมข้นหวานนะคะ นมข้นหวานใช้ของยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเลยนะ แล้วแต่ชอบนะคะ เสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ สูตรนี้นี่รับรองเลยว่าอร่อยมากๆนะคะ จะออกแนวเข้มข้นแล้วก็มีกลิ่นของพริกไทยจะชัดเจนมากกว่าอย่างอื่นเลยนะคะ เพราะว่าสูตรนี้ปูใส่พริกไทยเยอะนะ แค่นี้พอ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรานำไปตุ๋นนะคะ บนน้ำร้อนนะคะ ใช้เป็นการตุ๋นนะ เพื่อให้ไข่เราสุกนะคะ ประมาณ 5 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราไปตุ๋นกันเลยนะคะ ทีนี้เราก็เริ่มตุ๋นเลยนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ คนตลอดนะ สม่ำเสมอนะ น้ำตาลทรายก็จะเริ่มละลายนะคะ ไข่แดงเราก็จะได้สุกนะคะ ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีนะคะ คนไปในทิศทางเดียวกันนะคะ อย่าหยุดมือนะ อันนี้ก็คนมาได้5นาทีแล้วนะคะ สังเกตนะคะว่าไข่สุกยังไงก็คือเห็นไหมคะซอสมันจะเด้งๆดึงๆคล้ายๆสังขยา นะคะ คล้ายๆกับเนื้อสังขยาที่เราทำนะ อันนี้ก็คือสุกแล้วนะคะ แล้วเนื้อก็จะเนียนแบบนี้เลยนะ น้ำตาลทรายละลายหมด นะคะ แล้วก็ไข่ก็สุกดีแล้ว ปิดไฟยกลงเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะใส่ พริกไทยนะคะลงไปนะคะ คนให้เข้ากันก่อนนะ บอกแล้วว่าสูตรนี้พริกไทยจะเด่นมากนะคะ พริกไทยป่นเนี่ย ปูจะใช้ของไร่ทิพย์นะคะ ซึ่งจะแบบว่า กลิ่นเข้มข้นกลิ่นแล้วก็รสชาติคือแบบจะชัดเจนมากเลยนะ เสร็จแล้วก็ น้ำส้มสายชูค่ะ ใส่ลงไปหมดเลยนะคะ คนให้เข้ากันเลย ข้างๆด้วยนะคะ ส่วนน้ำมันนะคะ วันนี้ปูจะใช้เป็นน้ำมันรำข้าวคิงนะคะ ค่อยๆเทค่อยๆคนนะคะ เทไปคนไปอย่างนี้นะคะ พอเขาเริ่มจะ เข้ากันแล้วก็เท ล็อตต่อไปเลยนะ เห็นไหมคะ ค่อยๆเทไปนะคะ ต้องใช้มือจับนิดนึงนะ เห็นไหมคะ เนื้อก็จะเนียนมากเลย แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เพิ่มสีสันด้วย สีเหลืองนะคะ ปูใช้สีเหลือง เหลืองมะนาวนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วแต่ความชอบนะคะ ใครอยากเหลืองมากเหลืองน้อยชอบสีแบบไหนนะ สีสันน่าทาน แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ น้ำสลัดของเรา เสร็จแล้วเราก็นำไปใส่กระปุกนะคะ ใส่ตลับล็อก ใส่กระปุก เก็บไว้ทานได้เป็นเดือนเลยนะคะ หรือใครจะทำขายก็ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้ปูจะทำแซนด์วิช โบราณนะคะ ให้ดูด้วยนะ เดี๋ยวเราไปประกอบร่างแซนด์วิชกันค่ะ ต่อไปเราก็มาเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะทำแซนด์วิชนะคะ แซนด์วิชนะคะ ก็คืออันนี้เป็นกล่อง เดี๋ยวปูดูเบอร์ให้นะคะ อะไรอ่ะ ตัว 104C นะคะ เห็นไหมคะ 104C TL นะคะ TL 104C มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบล็อกนะ เป็นแบบล็อกแบบนี้นะคะ เป็นกล่องล็อกแบบนี้นะคะ อย่างนี้นะ ก็สะดวกนะคะ เวลาลูกค้าทานไม่หมดเนี่ย ก็สามารถเก็บ ไปทานได้ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ โบโลน่านึ่งก่อนนะคะ เอาไปนึ่งก่อนประมาณ นึ่งในน้ำร้อนประมาณ 5 นาทีนะคะ แล้วก็ขนมปังวันนี้ใช้เป็นขนมปังฟาร์มเฮาส์นะคะ แผ่นแบบนี้นะคะ เตรียมถุงมือให้พร้อม มีดใช้มีดทำครัวนะคะ ก็ได้ หรือใครจะมีดตัดขนมปังก็ได้นะคะ หั่นขนมปังก็ได้ แต่ปูถนัดมีดทำครัว อันนี้มันจะแบบ มันจะเหมาะมือแล้วมันก็คมตัด คือควรจะเป็นมีดที่คมๆนะคะ มันจะได้ตัดแซนด์วิช ตัดหมูหยองได้ขาดนะคะ จะได้สวยๆนะ พระเอกของเรานะคะ หมูหยองนะคะ ปูซื้อที่ Shopee นะคะ ลองซื้อมาหลายที่เอามา test ดูนะคะ ว่าหมูหยองยี่ห้อไหนที่มันโอเค อร่อย นะคะ แล้วก็คุณภาพดีนะคะ ไม่มีแบบไม่ป่น ไม่เค็มจนเกินไปนะคะ อันนี้เป็นร้านเฮียอา นะ อันนี้ปูซื้อใน Shopee นะคะ ลองซื้อมาประมาณ 3 ยี่ห้อนะคะ อันนี้ work สุดนะ แล้วก็ราคาไม่แพงโลละ 400 นะคะ อันนี้ถุงละครึ่งโลนะคะ เดี๋ยวปูจะแปะลิงก์ร้านไว้ใน ใต้คลิปนะคะ โอเค ใช้ นี้นะ เสร็จแล้วเรามาประกอบร่างกันเลยจ้า ก่อนอื่นนะคะ แผ่นแรกนะคะ เราก็น้ำสลัดของเรา เห็นไหม น้ำสลัดของเรานี่ เห็นไหมคะ เนื้อเนียนมากนะ น้ำสลัดของเราป้ายลงไปเลยจ้า ป้ายไปให้ทั่วเลยนะคะ ปาดให้ทั่วเลย ให้ฉ่ำๆเลยนะ อันนี้ปูจะป้ายทั้งหมด ปูจะปาด ซอส 3 แผ่นเลยนะคะ บางคนอาจจะปาดแค่2แผ่นข้างบนไม่ได้ปาดอะไรอย่างเงี้ย ก็อันนี้คือปาดหมดเลย เอาให้แบบว่ากัดตรงไหนก็โดนนะ <laughs> ฉ่ำๆเลยนะคะ เสร็จแล้ว 3 แผ่นแบบนี้ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเราก็หยิบโบโลน่าค่ะ 1 แผ่นนะ วางลงไป แล้วก็ แผ่นที่2นะคะ ทับ นะคะ แผ่นที่3 แผ่นที่2 แล้วก็โรยหมูหยอง เห็นไหมคะ หมูหยองเส้นจะแบบว่า เส้นจะไม่แตกไม่อะไร จะเป็นเส้นแบบอย่างนี้ จะไม่เป็นฝอยผงนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ให้เต็มเลยนะคะ เต็มแผ่นเลยนะคะ เห็นไหมเอ่ย หมูหยองร้านนี้ดีค่ะ ใช้มา 3-4 โลแล้ว เสร็จแล้วเราก็เอาอีกแผ่นนึงประกบนะคะ แล้วก็ มีด ค่ะ นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ โอเค 1ชิ้นแล้วนะ อ้าว ใส่ผิด พักไว้ก่อน ชุบ เห็นไหม ก็ถ้ามีดคมก็จะโอเคนะ ก็จะสวย โอเค เสร็จแล้วยังไม่พอค่ะ ราดน้ำสลัดเราไปนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ ชโลมไปเลยค่ะ จัดเต็มไปเลย ให้ทั่วเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ยังไม่พออีก <laughs> หมูหยองเรานะคะ ใส่ไปเลยค่ะ อย่ายั้ง ใส่ไปเลย ลูกค้าจะได้ว้าวนะ เห็นไหมคะ แค่นี้เองแล้วเราก็ปิดฝา เวลาปิดฝานะคะ นิ้ว เห็นไหม นิ้วดันเข้าไปนะ จะได้ไม่โดนขนมปัง แล้วก็ปิด เป็นฝาล็อก ปิดเลย นะคะ เดี๋ยวเราก็จะติดสติกเกอร์เลยนะคะ เห็นไหมคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ แซนด์วิชโบราณของเรานะคะ หน้าแน่น น่ากิน แล้วก็ ที่สำคัญเนี่ย อร่อยด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็แค่นี้นะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ สูตรนี้เนี่ยรับรองว่าทำขายในลูกค้าติดใจแน่ๆนะคะ ขอให้มีความสุขกับการทำขนมนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย